สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาตามหาร้าน wat caf'e เจ้าดังในจังหวัดอุดรธานีค่ะ และก็วันนี้นะคะเราอยู่ที่สาขา 485 นะคะ ตลาดไทยศิริจังหวัดอุดรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้าน wat caf'e จะขายดีขนาดไหนไปเลยค่ะ ตอนนี้คุณฝนก็อยู่ที่สาขานะคะ 485 นะคะ ตลาดไทยศิรินะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขึ้นชื่อในจังหวัดอุดรนะคะ ของ wat caf'e นะคะ วันนี้มาเจอกับแม่ค้าคนสวย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ เราอาจจะได้เห็นกันหลายคลิปหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งสาขาที่ขายดีมากๆนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ย้ำอีกหนึ่งครั้งว่าเปิดมาแล้วกี่ปีนะคะ
ประมาณสัก 8 ปีแล้วค่ะ
8 ปี
8 ไหมคะ น่าจะ 8 ค่ะ
น่าจะประมาณนั้นแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็โอ้ส่วนใหญ่ลูกค้าเราก็อยู่ฝนถามนิดนึงค่ะ ทำไมถึงขายได้ถึง 8 ปีเลย
ก็ทางแฟรนไชส์ดูแลเราดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะลูกค้า
ค่ะ เชิญค่ะ
35 ค่ะ
นี่ก็ลูกค้าประจำอีกหนึ่งท่านไหมคะ
ลูกค้าประจำค่ะ
<laughs> ที่นี่รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
<chuckles>
ก็ถือได้ว่าส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำหลักๆเลย
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ อร่อยทุกเมนู ขอบคุณค่ะ นะคะ
<chuckles>
confirm จากลูกค้าจริงนะคะ อันนี้ก็คือเปิดมาแล้ว 8 ปี
ค่ะ
ที่อยู่ได้ยาวนานขนาดนี้คือส่วนใหญ่เราเป็นแบบลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำค่ะ ค่ะ
คือต้องเรียกได้ว่า wat caf'e กับแม่ค้าเราอยู่กันมาโอ้โหยั่งยืนยั่งยืนจริงๆ 8 ปีแล้วเนาะนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ของพี่คือเป็นลูกค้าแถวนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกว่าอีกหนึ่งจุดขายของสาขาตลาดไทยศิรินะคะ ก็คือแม่ค้าใจดีมากนะคะ สั่งมันคือจัดมันแบบเต็มๆนะคะ สั่งหวานมันเข้มข้นเอาสูตรไหนบอกแม่ค้าได้เลย
ค่ะ
ไม่มีหวงของ
จ้ะ <chuckles>
<laughs> นะคะ เดี๋ยวนะคะให้พี่ช่วยฝากร้านนิดนึงนะคะ ว่าสำหรับคนที่ชมคลิปแล้วอยากมาชิมความเข้มข้นอร่อยของสาขาตลาดไทยศิริค่ะ
ได้ค่ะ ลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาทางตลาดไทยศิริ 1นะคะ สามารถมาแวะอุดหนุนแม่ค้าได้ตลอดนะคะ สั่งชอบแบบไหนสั่งแม่ค้าได้ค่ะ หวานมันหวานน้อย เข้มจัดได้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ 8 ปีการันตีแน่นอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ และก็นี่คืออีกหนึ่งสาขานะคะ ที่การันตียอดขายนะคะ แล้วก็ความยั่งยืนยาวนานกันถึง 8 ปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรนะคะ พลาดไม่ได้กับ wat caf'e สาขาที่ 485 ตลาดไทยศิริ 1 นะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรค่ะ อื้อฮือเน้นๆ
เน้นมัน
<chuckles> แต่ถ้าเนสกาแฟเราปรับเพิ่มเป็นครีมเทียมใส่แทน ได้ไหมคะ เพราะนี่เหมือนนมจืดเท่ากับ2เป๊กเลย
ใช่ค่ะ แล้วลูกค้าก็คือติดเราก็ตรงนี้แหละ
อื ม
คือเราก็มีความแบบว่าเออเราไม่ได้จ้างเขาอะไรเงี้ยเออหยวนๆเพิ่มไปแต่ส่วนมากช่วงนั้นก็วันหนึ่งก็ไม่ถึง10คนหรอกค่ะส่วนมากเขาก็แบบว่า
ค่ะ อ๋อ
ปกติอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อันนี้คือแม่ค้าใจดี
อะฮะค่ะ
<chuckles>
ส่วนมากก็มีแต่รุ่นตั้งแต่เรามาครั้งแรกเลย
ค่ะขายอื ม
ถ้าเป็นหน้าใหม่ๆอะไรมาเขาก็จะแบบว่า สั่งคือธรรมดาเขาไม่สั่งเขาไม่เพิ่มเราก็ไม่ทำให้
สั่งปกติ ค่ะ
อะไรประมาณนี้
ได้เลยค่ะ
ถ่ายรูปแล้วค่ะ
อาจจะขอถ่ายติดลูกค้านิดหน่อยนะคะ <laughs> พอดีทำคอนเทนต์นิดนึงค่ะ
เพิ่นมาจาก
อ๋อ
สาขาเจ้าของแฟรนไชส์เพิ่นมาเยี่ยม
อ๋อจ้ะ
จ้ะ
ใช่ ต้องหวานมันมาก ทางคุณทางรถก็ก่อนอยู่
ผอมลงละสวยเนาะ
โอ้ยไปเที่ยวมาอยู่อ้วนขึ้นได้นี่
ว่า
ดูภาพกิน กินเบิดมือเลย แปลกนะ เดินเยอะแต่ อ้วนขึ้น ย้อนกินไร
ดอกไหมคะ
เจาะเลย
และสำหรับที่นี่นะคะก็เปิดมาหลายปีมากๆนะคะแล้วก็เจอกับลูกค้าประจำที่นี่ด้วยสวัสดีค่ะ พี่ทานที่นี่ประจำเลยไหมคะ
ค่ะทานประจำค่ะ
รสชาติเป็นยังไงนะคะ
อ่าถ้าอันนี้ชอบกาแฟโบราณก็หวานมันกลมกล่อมดีค่ะ
อื
แล้วก็
ม
เมนูอื่นก็อร่อย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าร้านนี้ number one ของจังหวัดอุดร
ค่ะใช่
นะคะ
แวะมาตลาดก็แวะมาร้านนี้ก่อนเลย
นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าชาเขียวชาดื่มกาแฟค่ะ แก้ว แก้ว30 บาท เอาอันใด